ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับบอสบอย และซ้อแอนนะครับ ที่เปิดตัวนะครับ บอสแคร์ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ให้แฟนคลับได้ใช้ได้สอยกันนะครับบ่ว่าสิเป็นยาสระผมครีมนวดนะครับ ก็ถือว่า บอสบอยนะครับประสบความสำเร็จในชีวิต โดยการเปิดตัวครั้งนี้นะครับก็พ่อเอะ มาให้กำลังใจ ได้กล่าวหลายๆอย่างนะครับบนเวทีเกี่ยวกับบอสบอย ซึ่งบางอย่างเฮาก็บ่ได้ฮู้นะครับแต่ว่าก็ได้รู้แล้วว่า บอสบอยนะ เป็นคนขยัน เป็นคนกตัญญู กว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้ ผ่านอุปสรรคกระแสดราม่ามาอย่างคักนะครับ เพราะว่าบ่คิดว่าตัวเองสิสำเร็จ ขนาดนี้ พ่อเอะได้บอกว่าบอยนี่เป็นคนกตัญญูเป็นคนรู้คุณ มีอีหยังก็สิปรึกษาถามตลอด บ่ว่าสิปัญหาหยังนะครับ บางเที่ย พ่อเอะก็ได้ปรึกษาบอสบอยคือกัน แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ได้ว่า ช่วงสถานการณ์โควิด ช่วงเปิดกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งก็บ่มี คนมาเบิ่งปานใด ก็ได้มาปรึกษาพ่อเอะ พ่อเอะก็ได้ให้คำแนะนำ แล้วก็ให้ คนแชร์หลายขึ้นนะครับก็เป็นที่รู้จัก ก็เลยผ่านวิกฤตการณ์แห่งนั้นมาได้ ก็ได้มาเจอคู่จิ้นคู่แท้คู่สร้างคู่สมนะครับ นั่นก็คือ ซ้อแอนนะครับหรือน้องแอนอรดีของเฮานะครับ ก็ได้หลังจากที่เป็นคู่จิ้นกลับมาเป็น คู่อีหลี จนตอนนี้แล้วครับก็สิมีข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า บอสบอยนะ สิแต่งปีนี้แหละครับ สำหรับแฟนคลับนะครับที่ลุ้นอยู่ ก็แสดงความยินดีกับเพิ่นล่วงหน้าได้เลยครับเพราะเพิ่นประกาศแล้วนะครับ สำหรับก่อนหน้านั้นนะครับที่มีกระแสดราม่าว่า เป็นหยังจังกอดจังหอมกันคักแท้ ตอนนี้นะครับเพิ่นประกาศตัวแล้วนะครับ บ่ต้องมีกระแสดราม่า เพราะว่าคนฮักกันนี่ครับ คิดง่ายๆนะครับสิไปจีบกันมื้อนี้ แต่งมื้อนี้เลยมันก็บ่แม่นนะครับ มันก็ต้องไปมาหาสู่กันนะครับคนฮักกันเป็นหยังเพิ่นสิกอดสิหอมเพิ่นสิแต่งงานกันอยู่ มันก็บ่เป็นเรื่องผิดแปลกดอกครับ แล้วกันนั่นนะครับมันก็เป็นการแสดงบนเวที แล้วก็ขอฝากนะครับ คนที่ดราม่า ก็อย่าสดราม่าต่อครับมันบ่แม่นเรื่องหยังมากมายดอกเพราะว่าสองคนน่ะเพิ่นฮักกัน ตอนนี้เพิ่นก็ผ่านอุปสรรคมาเฮ็ดให้เห็นแล้วเนาะครับว่า มันบ่มีหยังขวางกั้นได้ดอกครับความฮัก ตอนนี้นะครับบอสบอยกับซ้อแอนถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับบ่ว่าการ แสดงหมอหลอกหมอลำนะครับของบอสบอยคือหมอลำใจเกินร้อย ของซ้อแอนก็ อรดีแบนด์ คิวงานเพิ่นนะครับก็ข้ามปี ตอนนี้ก็ มาเปิดบอสแค่อีกนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สิให้แฟนคลับได้ใช้ แต่ก่อนหน้านั้นก็ถ่ายปฏิทินนะครับ โอ้ก็ถือว่าได้หลายมากนะครับ แฟนคลับ ติดต่อกันเข้าไปอย่างหนาแน่น จนผลิตแทบบ่ทันล่ะครับต้องสั่งจองบ่ซั่นก็สิบ่ได้ผลิตเนาะครับ ตอนนี้นะครับบอสบอย กับซ้อแอนนะครับก็เป็นที่รักของแฟนคลับบ่ว่าประเทศไทยเอง หรือว่าต่างประเทศนะครับ แฟนคลับก็ติดตาม มาอยู่ตลอด บ่ว่าสิเป็นการเปิดกลุ่มแบบไล่ปิด แฟนคลับนะครับก็สนับสนุนทุกอย่าง ตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ออกมานี่ก็แฟนคลับก็ คงสิ ซอยกันอุดหนุนนะครับ สำหรับนะครับพ่อเอที่ได้ไปเปิดงาน ของบอสบอยนี่ เพิ่นก็ได้กล่าวอีกหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็น หลายๆคนนะครับที่เมื่อก่อนที่สิมาโด่งดังก็ อยู่กับพ่อเอะนะครับระเบียบวาทะศิลป์มาก่อน อย่างคุณนก พงศกร แมนจักรพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปตั้งคณะตั้งวงของตัวเอง มีคิวงาน ที่หลายคือกันครับ นี่แหละครับเพิ่นได้กล่าวถึง ลูกๆทุกคนนะครับ ผู้ใดมีความกตัญญู กับประสบความสำเร็จนะครับ ที่มีปัญหาพอเพิ่นก็ไปซอยนะครับทุกวงทุกคณะ เพิ่นก็บ่ได้ทิ่มเพราะว่าการตั้งวงคณะหมอลำนะครับมันบ่แม่นว่าสิใช้น้อยนะครับจึงใช้งบประมาณที่สูง กว่าสิตั้งได้แล้วก็ต้องมี ฐานแฟนคลับ และก็นักร้องนะครับต้องเสียงดีแสดงดีจริงๆนะครับบ่งั้นก็ ไปบ่รอด แล้วก็สำหรับการเปิดตัวบอสแค่ครั้งนี้นะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ หลายคนนะครับมาให้กำลังใจ ในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็น แพทย์หรือว่าสิเป็นหยังหลายๆหน่วยงานนะครับ ก็มาร่วม การเปิดตัวผลิตภัณฑ์อันนี้นะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีนะครับ แฟนคลับก็ไปหลายนะครับไปนั่งให้กำลังใจ แล้วก็มีการแสดงมินิคอนเสิร์ต ให้แฟนคลับนะครับได้ติดตามรับชมรับฟัง ครับสำหรับพ่อเอนะครับก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการแวดวงหมอลำ เพราะว่าคณะดังๆหลายคณะ ก็ผ่านมาจาก พ่อเอะทั้งนั้นนะครับ ถือว่าเป็นลูกๆพ่อเอะทั้งนั้นครับ พ่อเอะเพิ่นก็ถือว่ากล่าวได้ดีนะครับ ในการเปิดงานเปิดตัวครั้งนี้ของบอสบอย พ่อเอะนะครับ เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะสูงนะครับ เป็นที่น่าเคารพเป็นอย่างมากในการพูดของเพิ่นนะครับ เพิ่นพูดในสิ่งที่แฟนคลับบ่เคยเห็นก็มีบ่เคยได้ยินก็มีนะครับ นี่เปรียบเสมือนพ่ออีกคนหนึ่งของบอสบอยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็พ่อเอะยกย่องนะครับบอสบอยตลอดว่าเป็นคนกตัญญูนี่แหละครับ พื้นฐานของคนไทยเฮาต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่บ่ว่าสิเป็นไผก็ตามนะครับ ผู้มีพระคุณนั่นล่ะครับเฮาต้องมีความกตัญญูสังเกตง่ายๆเป็นหยังชาวต่างชาติ ถึงมักอยู่ประเทศไทยครับ เพราะคนไทยหรือว่าหญิงไทยของเฮานี่ มีความกตัญญูแม้นชาวต่างชาติที่เฒ่าปานใดนะครับเฮาก็เลี้ยงดูเพิ่นนะครับ นั่นล่ะครับ ชาวต่างชาติเพิ่นถึงชอบหญิงไทยนะครับบ่ว่าสิอยู่ไสนะครับ ความกตัญญูมันเฮ็ดให้เฮาเจริญรุ่งเรืองนะครับบ่ว่าสิประกอบธุรกิจอิหยังเฮาก็บ่ได้ข้ามหัวนะครับ นี่อย่างเปิดตัวจังซี่บอสบอยก็เชิญนะครับพ่อเอะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนะครับในวงการบ่ว่าสิเป็นพ่อสมจิตบ่อทองนะครับ อีกคนหนึ่งที่บอสบอยนะครับให้ความเคารพนั่นแหละครับ เพิ่นก็เข้าไปหานะครับ ไปขอพรล่ะครับบอกง่ายๆ นี่แหละครับ ความกตัญญูของคนเฮ็ดให้ตัวเจ้าของเจริญรุ่งเรืองนะครับบ่ได้ลืมบุญคุณไผว่าตัวเองมาจากไสเริ่มมาจากคอนวอยทั้งนั้นแหละครับ ส่วนมากหมอลำที่ดัง ๆ นะครับ นี่แหละครับก็ขอให้บอสบอยกับซอแอนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ในธุรกิจบ่ว่าการแสดงหมอลำหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ขอให้ปังๆที่สุดนะครับ